ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สนามยิงปืนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับวันนี้ผมอยู่กับปืน SIG Sauer MCX ขนาด สามร้อย blackout นะครับเป็นกระสุนขนาดใหม่ที่เกิดขึ้นมาในโลกอาวุธปืนนะครับ กระสุนจุดสามศูนย์ศูนย์หรือ สามร้อย blackout เนี่ยก็เป็นกระสุนที่มีพื้นฐานนะครับมาจาก กระสุน ห้าจุดห้าหก นะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวกระสุนกันนะครับก็เป็นพื้นฐานมาจากกระสุนตัว ห้าจุดห้าหก นะครับปลอกใช้กระสุนใช้ของ ห้าจุดห้าหก เลยแล้วก็มาขยายขยายคอปลอกนะครับใส่หัวกระสุนขนาดจุดสามศูนย์ศูนย์หนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เกรนนะครับบนตัวเนี้ย สร้างออกมาใช้กับพวกปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ ห้าจุดห้าหก เพื่อให้ เพื่อให้ได้ แรงปะทะที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยว เราลองมายิงดูกันนะครับซึ่งปืนปืนขนาดนี้นะครับก็ตอนนี้ได้รับความนิยมนะครับควบคู่ไปกับ ปืน ห้าจุดห้าหก นะครับเป็น ตัวนี้เป็น SIG Sauer นะครับ MCX ก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาขายก็ หลายขนาดนะครับหลายหลายยี่ห้อมี SIG Sauer มี Maxim มีอ่า Battle Arm นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เห็น เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยตัว สามร้อย blackout ส่วนใหญ่ก็จะเป็น SIG MCX นะครับ แมกกาซีนนะครับจะใช้ เป็น แม็กตัวนี้นะครับ แม็กของ Magpul นะ ลำกล้องปืนตัวนี้นะครับก็ยาว ห้าจุดห้า นิ้ว นะฮะเดี๋ยวเรามาลองยิงดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ขอ เอ่อ limit กระสุนของเจ้าของปืนนะครับไว้สามนัดนะครับเดี๋ยวเราลองยิง ผ่านเครื่องวัดความเร็วนะครับแล้วก็ยิง plate plate เนี่ยเป็นเหล็กหนาประมาณ น่าจะประมาณสัก สี่มิลห้ามิลนี่แหละนะดูว่า มันจะทะลุไหมนะครับ อ้าวลองกันเลย
นานไป
เมื่อกี้ผมตั้งศูนย์ไปแล้วใน ระดับหนึ่งนะฮะ
ดีนั่นแหละ
ความเร็วกระสุนนะครับนัดแรกก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ฟุตต่อวินาที
ยิงคุมปืนให้แน่นทั้งสองข้างแล้วล็อกให้อยู่ ล็อกข้อแขนให้อยู่ล็อกข้อแขนล็อกข้อศอกไหล่ตึงๆคุมให้แน่นทั้งสองข้าง ปืนมันนิ่ง
แรงปะทะเอาเรื่องนะครับดูจาก เหล็กที่ สะเทือนนะเอาเรื่องอยู่ นัดที่สองนะครับความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ประมาณนี้แทงแล้วเดิน ล็อกข้อ บีบให้แน่นล็อกข้อให้อยู่
นัดที่สามอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ไม่ต้องตึงจนสุดแขน
พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับความเร็วก็ ถือว่า
สุดแขน
ใช้ได้เลยนะครับกับกระสุน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เกรนไม่ธรรมดานะครับ
เราไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน จะเป็นตัว V หรือตัว A
ไปเดี๋ยวเราไปลองไปเราลองไปดู
แล้วต้องล็อก
ดูเป้าเป้าเหล็กกันนะครับ
ปืนให้แน่น
ตัวนี้
แทงล็อกข้อ
กระสุนเนี่ยก็ เคลมความเร็วไว้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะฮะ
แทงแล้วคีบปืนให้แน่น ชักมาปุ๊บ
ประมาณนั้น
เข้ามือแทง
อ่ะ
ตอนนี้พี่ชอบ
เดี๋ยวเรารอสนามว่างแป๊บหนึ่งนะครับว่า
ดังนั้น
เหล็กเนี่ยจะทะลุไหมเมื่อกี้ดู
ต้องจุดตรงนี้
จากที่เห็นน่าจะมีทะลุบ้างนะครับ อานุภาพนะครับของปืนปืนพวกนี้ก็
กระสุน
ผมว่า
ถูกต้องแทง
ก็ ถ้าถามว่ามันรุนแรงไหมมันก็ในปืน กึ่งอัตโนมัตินะครับก็ถือว่า ถือว่าให้อำนาจหยุดยั้งให้อำนาจกระสุนที่ ที่น่าพอใจนะครับก็ มันจะเป็นปืนที่แนวสะสมมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้งานใช้งานแบบจริงจังอะไรนะครับเพราะว่าตัวกระสุนสามร้อย blackout ราคากระสุนก็ ผมว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ไม่มาด้วย
ก็ต้องต้องชอบนะครับต้องชอบ
อ๋อ ช่องนี้
เป็นการส่วนตัวแล้วก็
อาจารย์เขาลี
ต้อง ต้องมี
หายไปเลยนะ
ค่อนข้างมีสตางค์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของปืนนะครับวันนี้ที่เอามา จากร้านก็เอามาให้เรา รีวิวเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยว สนามว่างยัง
มันไปได้ประมาณสักสิบเมตรกว่าๆ
เดี๋ยวรอสนามว่างแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอก็ ลองดู ตัวปืนกันก่อนนะครับปืนตัวนี้ก็ติดกล้อง อี โอ เทค นะครับ
เราเอาสลับเป้านี้มา แล้วก็ยิงได้ขยับเป้าไปหน่อยก็เกือบสิบเมตรเอาเป้านี้
อ่ะ ไปดูกันครับ
ยิงได้เลยเก้า อ่าสลับเป้าเลยไป เอาเป้านี้มาไม่มีใครใช้แล้ว
ครับความเร็วกระสุนนัดที่สามนะครับ นัดที่ยิงนะครับตัวนี้รูใหม่ๆเนี่ยพวกนี้เอ่อ เอ็ม สิบหก ทั้งนั้นนะครับ เอ็ม สิบหก ทั้งนั้นที่ทะลุพวกนี้นะฮะอันนี้รูใหญ่หน่อยนะครับเป็นสามร้อย blackout แน่นอนนะฮะ มองเห็นได้ชัดเจน แต่รูอื่น
สามร้อย
ผมยิงแถวๆนี้นะฮะรูอื่นนี่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่ามันโดนตรงไหนบ้างนะครับ แต่ทะลุทะลุออกไปนัดหนึ่งนะครับ
เราซื้อมาสองตัวพร้อม
ก็ไม่แน่ใจว่ามันไปไปซ้ำรูพวก ห้าจุดห้าหก หรือเปล่าหรือว่ามันโดน ห้าจุดห้าหก จนช้ำแล้วนะครับ ก็เลยทะลุออกไป ก็นัดอื่นไม่ชัดเจนนะครับ
สองร่องตรงเนี้ยห้าไอ้สามร้อย
ไม่ชัดเจนว่าเป็นรูไหน
ถ้ามันยิงสามร่อง
แต่ก็เนี่ยแหละอานุภาพของกระสุน
สามร่องนะสาม
มีประมาณนี้นะครับ
ห้าห้าหกก็จะเอาลูก
เมื่อกี้ผมยิงโซนด้านล่างทางนั้นเลยนะไม่รู้โดนตรงไหนบ้าง <laughs> นะครับ แล้วข้อควรข้อควรระวังนะครับเออใครที่ สะสม ปืน SIG Sauer ตัวเนี้ยนะครับมันจะมีอยู่สองขนาดคือ ห้าจุดห้าหก กับ สามร้อย blackout ส่วนใหญ่คนที่มีเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะซื้อทั้งสองขนาดเลยทั้ง ห้าจุดห้าหก แล้วก็ สามร้อย blackout นะครับก็ระวังเรื่อง ระวังเรื่อง ใช้กระสุนผิดนะครับเพราะว่า สามร้อย blackout กับ ห้าจุดห้าหก เนี่ยปลอกกระสุนเนี่ยมันเท่ากัน มันป้อนมันป้อนป้อนได้นะครับลูกเลื่อนปิดสนิทแล้วก็มันยิงได้จริงด้วยนะครับแต่ว่าหัวกระสุนเนี่ยมันเล็กใหญ่กว่ากันเยอะมันก็จะเกิดอันตรายนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมเคยเคยเจอแล้วนะครับมันเคยมีกรณีแล้ว ผมก็เป็นคน แคะมันออกมาเองนะครับซึ่งค่อนข้างลำบากแล้วก็ เสียดายปืนพอสมควรอ่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเจ้าของปืนมากๆเลยที่อนุเคราะห์ตัวปืนและกระสุนให้เราได้ทดสอบกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ